สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aksorn Learn นะครับพบกับครูบอสเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทุกคนพร้อมหรือยังครับสำหรับการรับความรู้ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเราอีกแล้วนะครับวันนี้ความรู้ชุดนี้เนี่ยถ้าสมมติหนูสามารถทำความเข้าใจได้หนูจะเป็นคนที่เก่งมากๆเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับทุกคนอย่าลืมหยิบหนังสือของเราขึ้นมาก่อนนะครับหนังสือภาษาไทยป .สาม ของอักษร หยิบขึ้นมาแล้วใช่ไหมถ้าหยิบขึ้นมาแล้วแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับหัวข้อที่ครูบอสนะครับจะมาพูดในวันนี้นะครับคือหัวข้อเรื่องแบบฝึกหัดเรื่องมาตราตัวสะกด ครั้งที่สองนะครับต่อจากครั้งที่แล้วพร้อมแล้วหรือยังถ้าพร้อมแล้วเราลองมาลุยกันเลยนะครับจากครั้งที่แล้วนะครับนักเรียนทุกคนเราจะเรียนกันแล้วว่าตัวสะกดเนี่ยมีทั้งหมดแปดแม่ครูเรียกสั้นๆว่ากบฏนมยวงเราผ่านไปแล้วครึ่งหนึ่งครึ่งทางนะเราจะมาดูอีกครึ่งทางนะครับเราจะมาฝึกอ่านไปพร้อมๆกันและเราก็จะเก่งไปพร้อมๆกันครูขอความกรุณานะถ้าครูท่อง นักเรียนทุกคนก็ต้องท่องตามนะเราจะได้เก่งไปด้วยกันอย่าอายที่จะฝึกตัวเองโอเคไหมครับโอเคแล้วมาลุยกันเลยนะครับ ห้านะครับก็คือมาตราแม่กกนะครับมาตราแม่กกเนี่ยเป็นคำที่มีพยัญชนะต้นผสมกับสระต่างๆนะครับและมีกอไก่เป็นตัวสะกดนะครับ มาตราแม่กกเนี่ยเช่นคำว่าอะไรอย่าลืมนะครับครูอ่านนักเรียนอ่านตามพร้อมนะครับพร้อมนะพร้อมนะเริ่มครับ กาก ครก ผัก รู้สึก ปีก เลือก ลูก โลก รวก เผือก ยก ปุ๊ก กุ๊กกิ๊ก เรียก เปียก แตก หัก เด็ก บก พริกเก่งมากครับนักเรียนทุกคนฝึกอย่างนี้บ่อยๆฝึกอ่านบ่อยๆนะครับเราจะเก่งขึ้น สิ่งที่เราเจอตรงนี้นะครับคือคำที่อยู่ในมาตราแม่กก ครูขอพูดต่อนิดนึงนะครับ ในบางครั้งเวลาเราเจอมาตราแม่กกอันนี้น่าสนใจกว่าบทที่แล้วนิดนึงเพราะว่ามาตราตัวสะกดบางครั้งมันไม่จำเป็นว่าต้องตรงตามมาตราเสมอหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าแม่กกก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นกอไก่ เราอาจจะเจอในตัวอักษรอื่นเช่นขอไข่ คอควายหรือคอระฆังทั้งหมดนี้เวลาเราอ่านออกเสียงเราจะอ่านออกเสียงมาตราตัวสะกดเป็นแม่กกเสมอถามว่าตัวอย่างเช่นคำว่าอะไรทุกคนอ่านพร้อมกันคำแรกอ่านว่าสุเก่งมากครับคำต่อไปอ่านว่าเลข ต่อไปคือสุนัข โรค พัก และก็เมฆ จะเห็นนะว่าขอไข่ ขอขวด ขอขวดไม่ใช่ ขอไข่นะครับ คอควาย และก็คอคอระฆังนะครับ สามตัวนี้เวลาเรามาใช้เป็นเสียงตัวสะกด เราจะใช้เป็นแม่กบ โอเค ผ่านแล้วนะ เพื่อความเข้าใจนะครับ ครูขอให้นักเรียนเนี่ยลองอ่านพร้อมครูอีกครั้งหนึ่ง โดยดูจากหน้านี้นะครับ หน้านี้ หน้านี้ หน้านี้นะครับ ครูนำมาจากปฐมกอกานะครับ ฉบับหอสมุดแห่งชาติ อย่าลืมนะครับ อ่านพร้อมๆกัน เพื่อจะได้เก่งไปด้วยกัน พร้อมนะ คนดีนะ เริ่ม นกแสก นกกระสา แกรกแกรกมาเวลาดึก น้ำมาก แลน้ำลึก แลน้ำหมึก แลน้ำหมาก ปลาอุก ปลาดุกดัก แลปลาหลัก แลครกสาก ชักเสา เอาเชือกลาก จะผูกจากให้จักตอน โอเคครับ ไปต่อนะ ให้จักตอกนะครับ ไปต่อนะ เด็กๆดูกระจก อย่าให้ตก มักจักแตก ปลูกเผือกผัก ถักหญ้าแพรก หญ้าคาแฝก อย่าให้รก ข้าวเปลือก แลข้าวสุก เลือกปลาดุก ทำห่อหมก ด่าทอ ต่อตีชก ถูกศอกอก หกถลา สังเกตนะครับว่าคำเหล่านี้โดยส่วนมากจะมีตัวสะกดอยู่ในแม่กบ โอเคนะ ทุกคนเก่งมากเลยที่อ่านตามครูนะครับ ดูกันตัวต่อไปนะครับ คือตัวสะกดในแม่กบนะ อบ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 นะครับ แม่กบตรงนี้คืออะไร แม่กบคือเป็นคำที่มีพยัญชนะต้นผสมกับสระต่างๆ และมีบอใบไม้เป็นตัวสะกด บอใบไม้เป็นตัวสะกดนะครับ เหมือนเดิมครับ ครูอ่าน นักเรียนอ่านตาม พร้อมนะ เริ่ม สิบ คาบ รวบ กราบ ขับ ฉบับ สูบ ลูบ จีบ ละโมบ เพียบ ตุบ เคลือบ ครีบ ระนาบ ทึบ คืบ เล็บ แป๊บ โอเคนะครับ ทั้งหมดนี้เราสังเกตว่าใช้ตัวสะกดอยู่ในแม่กบนะ คำที่น่าสนใจครูขอพูดนิดนึงนะครับ คือคำว่าแป๊บนะ จริงๆแป๊บตรงนี้เราจะรู้จักกันคือคำว่าท่อแป๊บ ท่อแป๊บนะครับ ว่าท่อแป๊บจริงๆตรงนี้นะครับ มาจากภาษาอังกฤษคือไปนะครับ แต่ว่าเราก็ออกเสียงแบบไทยๆนะ จากไปกลายเป็นท่อแป๊บ เห็นไหมตรงเป๊ะเลยนะครับ ก็เป็นความลากเสียงให้เข้าสู่ระบบของการออกเสียงของคนไทยเรานะครับ มีอะไรที่น่าสนใจอีกนะครับสำหรับแม่กบ นักเรียนทุกคนดูหน้าต่อไปนะครับ เขาบอกว่าแม่กบเนี่ยนอกจากใช้ตัวสะกดเป็นบอใบไม้แล้ว แม่กบอาจใช้ตัวสะกดเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ เช่น ปอปา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา ตัวอักษรเหล่านี้สามารถใช้เป็นตัวสะกดในแม่กบได้ทั้งสิ้นนะครับ นักเรียนต้องเจอคำบ่อยๆ นักเรียนก็จะสามารถจำได้นะครับ เราต้องอ่านบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆนะครับ เหมือนเดิมครับ ครูอ่านนักเรียนอ่านตาม คำแรกอ่านว่า ซุป สาบ ทวีป สรุป สังเขป ประทีป และก็คำว่าทับ โอเคครับ ตัวอย่างเหล่านี้เราจะเห็นว่าตัวสะกดไม่ตรงมาตรานะครับ แต่ว่ามีตัวสะกดอยู่ในแม่กบ ครูขอยกคำอื่นๆเพิ่มเข้าไปนะครับ ตัวอย่างคำที่เป็นพอสำเภาเช่นคำว่าอะไรครับ เช่นคำว่าลาบนะครับคำว่าลาบตรงนี้นะครับ ก็เป็นตัวสะกดในแม่กบเช่นเดียวกัน ฟอฟัน เช่นคำว่ายีราฟนะครับ ยีราฟก็เป็นสัตว์ตัวหนึ่งคอยาวๆ เพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนเห็นว่าตัวสะกดที่เป็นแม่กบเนี่ยมีเยอะเลย นอกจากบอใบไม้อาจจะเป็นปอปลาก็ได้ พอพานก็ได้ ฟอฟันก็ได้ หรือพอสำเภาก็ได้นะครับ เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาฝึกอ่านกันอีกรอบนึงนะครับ อย่าลืมอ่านพร้อมๆกัน เราจะได้เก่งไปด้วยกัน พร้อมนะ แม่กบนะครับ พร้อมนะครับ อันนี้ครูนำมาจากปฐมกอกา ฉบับหอสมุดแห่งชาติเช่นเดิมนะครับ เริ่มต้นนะ พร้อมนะครับ เล่ากบจบแบบฉบับ ครั้งนี้จะกลับประดิษฐ์ประดับประดิษฐ์คิดกรอน นกกระจาบอาบเคล้าเกสร คาบแกลบชะแลบจร ไปจับต้นบวบสวบสาบ เอาลอบดักกบพบตะขาบ กัดปวดปรับปราบ เลือดอาบแสบ เจ็บเหน็บชา ผลักปาบผลักตบตะขบป่า หัดเย็บตะเข็บผ้า หัดจีบให้กลีบเรียบไว้ โอเคนะครับ เห็นไหมว่าทุกครั้งที่เราฝึกอ่าน เราจะมีคำที่อ่านผิด แต่นักเรียนทุกคนอย่าท้อกับการอ่านผิด เพราะทุกครั้งที่เราผิด เราจะเรียนรู้ว่าคำนั้นผิด หลังจากนั้นเราจะถูก เพราะฉะนั้นอย่ากลัวที่จะฝึกตัวเองให้เก่งขึ้นนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปตัวสะกดมาตราที่เจ็ดแล้วนะครับ คือมาตราแม่กล มาตราแม่กลคืออะไรครับ เป็นคำที่มีพยัญชนะต้นผสมกับสระต่างๆ และมีนอหนูเป็นตัวสะกด เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวครูอ่าน นักเรียนอ่านตาม อ่านพร้อมๆกัน พร้อมนะครับ คำแรกอ่านว่า สะพาน กิน เขียน หัน ประธาน แคน โขน ขุน ชัน เรือน เพื่อน หลาน ปีน นูน ขึ้น ปืน และก็กวน เก่งมากครับ ทุกคนให้ความร่วมมือดีมาก ครูอยากให้นักเรียนทุกคนแบบนี้ต้องมีการฝึกออกเสียง อย่าไปกลัว อย่าไปอาย เราจะเก่งนึกออกป่ะ อย่าไปกลัวนะครับ เหมือนเดิมครับ มาตราแม่กลก็มีสิ่งที่น่าสนใจเหมือนมาตราที่ผ่านๆมา เพราะอะไรครับ เพราะว่ามาตราแม่กลเนี่ยก็สามารถเอาตัวอื่นมาแทนนอหนู และมีเสียงตัวสะกดเป็นเสียงนี้ได้เช่นเดียวกัน ถามว่ามีตัวอะไรบ้าง ตัวอย่างเช่น ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และก็ลอจุฬา ถามว่าครูครับ ผมอยากจะจำคำเหล่านี้ได้ ผมควรทำยังไง ง่ายมากครับ นักเรียนทุกคนก็ต้องฝึกบ่อยๆนะ ฝึกบ่อยๆ เจอบ่อยๆ เราก็จะจำได้เองโดยอัตโนมัตินะครับ อ่า เหมือนเดิมครับ ครูอ่าน นักเรียนอ่านตามตรงนี้อีกรอบหนึ่ง พร้อมนะครับ คำแรกอ่านว่า ขวัญ ต่อไปเลยครับ ชำนาญ ปริญญา บริเวณ โบราณ ประมาณ วานอน โอเคนะครับ เดี๋ยวครูขอเพิ่มคำอื่นๆเข้าไปอีกนะครับลอลิง นักเรียนหลายคนอาจสงสัยว่าลอลิงเช่นคำว่าอะไรตัวครูขอยกตัวอย่างเช่นคำว่าการนะครับ การตรงนี้แปลว่าเวลาเราจะเจอกับคำพูดบ่อยๆเช่นกาลเวลานะครับหรือว่ากาลเทศะใช่ไหมครับลอจุฬาถามว่ามีไหมครูขอยกคล้ายๆกับคำเมื่อกี้เลยคือกอไก่สระอาลอจุฬา ถ้าถามนักเรียนว่าเฮ้ยการกอไก่สระอาลอจุฬาถ้านักเรียนเจอคำนี้นักเรียนนึกถึงคำว่าอะไรครับ ใช่ครับหลายคนจะนึกถึงคำว่ากาฬสินธุ์ใช่ไหมกาฬสินธุ์เนี่ยนะครับกาละตัวนี้แปลว่าดำนะครับอย่างกาฬสินธุ์เนี่ยกาละแปลว่าดำสินธุแปลว่าน้ำกาฬสินธุ์แปลว่าเมืองที่มีแม่น้ำดำเมืองนี้ไม่ได้แปลว่าเมืองนี้มีแม่น้ำที่สกปรกนะครับแต่ว่าแปลว่าเมืองนี้มีแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์มากมองไปในน้ำเนี่ยเจอแต่ปลาเต็มไปหมดเลยมืดทึบไปหมดนะครับจึงเรียกว่ากาฬสินธุ์เพราะฉะนั้น ตัวสะกดในแม่กนเนี่ยก็จะมีดังที่ยกมานะครับไม่ว่าจะเป็นยอหญิงนอเนนรอเรือลอลิงและก็ลอจุฬาเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราจะมาฝึกกันอีกรอบครูอ่านหนูอ่านครูอ่านนักเรียนอ่านอ่านไปพร้อมๆกันนะครับพร้อมนะครับโอเค เรามาดูครับ คำเหล่านี้เป็นคำที่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กน พร้อมนะครับเริ่ม เป็นเจ้าคุณมีบุญล้นมีผู้คนใช้เสมียนเป็นคนหมั่นเล่าเรียนให้ภาคเพียรเขียนทุกคนคนพาลสันดานโง่เป็นคนโซเดินถนนขอทานท่านเลี้ยงตนเดินดั้นด้นซุกซนไป เรือกสวนหมั่นพรวนดินต้นกฐินแลหงอนไก่ เถาวัลย์ขึ้นพันไม้แลป่านไหมไม้แก่นจันทร์ บทนี้ครูก็นำมาจากประถมกอกาฉบับหอสมุดแห่งชาติเช่นเดิมนะครับโอเคเหนื่อยไหมเนี่ยห้ามเหนื่อยนะห้ามท้อนะต่อไปลุยต่อเลยอันนี้เป็นมาตราตัวสะกดมาตราสุดท้ายแล้วคือแม่กดดอเด็กตัวนี้นะครับมาตราแม่กดเนี่ยก็คือคำที่ผสมกับพยัญชนะต้นกับสระต่างๆและใช้เสียงดอเด็กเป็นเสียงตัวสะกดเช่นคำว่าอะไรเหมือนเดิมครูอ่านนักเรียนอ่านตามพร้อมนะครับเริ่มคำแรกอ่านว่า กัด ขัด คาด ราด ชิด ปิด มีด อีด อึด มืด สุด ดูด มด โสด เกตเก่งมากครับสลด ทอด วัด เป็ด อัดทั้งหมดนี้คือเสียงตัวสะกดแม่อะไรนะนักเรียนทุกคนคือแม่อะไรนะแม่กดดอเด็กเก่งมากเหมือนเดิมอีกแล้ว มาตราแม่นี้ก็มีความยาก เพราะทำไมครับ มาตราแม่กดเนี่ยเป็นมาตราที่สามารถนำพยัญชนะมาใช้แทนตัวดอเด็กได้มากที่สุด หรือเยอะที่สุด เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องหัดฝึกหรือฝึกหัดบ่อยๆ เราจะได้เก่ง ถามว่าครูบอส ตัวอะไรได้บ้างนะครับ เช่นจอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน ทรมนโท ทอพุเท่า ตอเต่า ทอถุง ทอทหาร ทอธง สอสลา สอฤษี สอเสือ เยอะแยะไปหมดเลยครับ ทั้งหมดนี้เป็นแม่กดทั้งสิ้น เหมือนเดิมครับ ครูอ่าน นักเรียนอ่านตาม อ่านพร้อมๆกัน เก่งไปด้วยกัน โอเคนะ คำแรกอ่านว่า อำนาจ เก่งมากครับ อำนาจ ต่อไปเลยครับ ประโยชน์ ประโยชน์ ต่อไปครับ ก๊าซ ก๊าซ มงกุฎ มงกุฎ ปรากฏ ปรากฏ ต่อไปครับ ประเสริฐ ประเสริฐ ครุฑ ครุฑ วัฒนา วัฒนา เมตตา เมตตา โอสถ โอสถ สังเกตนะครับ ทั้งหมดนี้มีมาตราตัวสะกดอยู่ในแม่กด โอสถเมื่อกี้ใครรู้บ้างแปลว่าอะไร โอสถตรงนี้ นักเรียนทุกคนจะเจอตามร้านขายยานะ โอสถตรงนี้แปลว่ายา รวมถึงในชาติก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเกิดพระพุทธเจ้าจะมีชาติหนึ่งชื่อว่าพระมโหสถนะ เพราะท่านเกิดมาพร้อมกับมียาที่ดีมากเลยรักษาคนป่วยรักษาใครก็หายนะครับ โอเคนะ ตรงนี้เราจะเจอแล้วว่าแม่กดเนี่ยก็สามารถแทนได้หลายตัว เพราะนักเรียนต้องฝึกและหัดบ่อยๆนะจะได้เก่งๆ เหมือนเดิมครับ ทุกครั้งอย่างที่บอกว่าเราก็ต้องมาฝึกกันอีกรอบนึง เพื่อให้เราเนี่ยสามารถอ่านได้อย่างถูกต้องในมาตราแม่กด พร้อมยังเหมือนเดิมครูอ่าน นักเรียนก็อ่านตาม พร้อมนะครับคำแรกอ่านว่าไม่ใช่คำแรก ข้อความตรงนี้ครูนำมาจากไหน ครูนำมาจากปฐมกกา ฉบับหอสมุดแห่งชาติ พร้อมนะครับ อ่านพร้อมกันนะ เริ่ม ปลาสลิด สลัดสด ทั้งปลากดและปลากัด เม็ดผด ไม้กงพัด แลพวกสัตว์ พวกมนุษย์ ไข่เป็ด เจ็ดแปดใบ จัดแจงไว้จะให้บุตร ลูดลางสาด แลมังคุด เม็ดละมุด แลพุทรา ถือชุด จุดประทัด ไม้ยุงปัด ไม้ดัดท่า มะกรูด ชะลูดปาก กฤษณา แลชมด ผักคราด ผักกาดใหญ่ สารพัดใช้ได้ดีหมด เลือดอะไร แลไข่มด ให้กำหนดทุกบรรทัด นักเรียนทุกคนเห็นว่ามาตราตัวสะกดทั้งหมดตรงนี้นะครับ เป็นแม่อะไรเอ่ย เป็นแม่กดนะครับ เพราะฉะนั้น ครั้งนี้เนี่ยเราก็เรียนครบทุกแม่แล้วใช่ไหมครับ กับบทนมยวง กกกบกดกลกลมเกยเกลและกงนะครับ นักเรียนหลายคนตรงนี้นะครับคงสามารถอ่านข้อความต่างๆได้อย่างแม่นยำและก็ถูกต้องมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับหลายคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับ สามารถทบทวนได้ที่หนังสือเล่มนี้เลยครับ หนังสือภาษาไทยป .สาม ของอักษรนั่นเองนะครับ เล่มนี้ดีมากๆนะครับ ก็พบกันคาบต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education